โอเคครับแล้วก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับนะ เดี๋ยวขอรับรางวัลแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ย ลมพัดลมแม่งจ่อไม่เลยเดี๋ยวขยับก่อนโอ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอีเวนต์กันเลยดีกว่านะครับนะเหมือนจะให้อ๋อนี่เป็นรางวัล อีเวนต์พิเศษนะครับเป็นพวกอีเวนต์ login อะไรประมาณนั้นเอ้าอยู่ไหนวะ ไอ้นี้มันให้ไปรับตรงไหนวะกูยังหาไม่เจอเลยอยู่ไหนวะ ไอเนี้ยจะเอาไปทำอะไรวะ อยู่ตรงไหนวะไม่เห็นมีเลยเอา อะไรวะเนี่ย เอาไปนว่าช่างมันแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็อันนี้จะเป็นอีเวนต์รวมแบบ fix พิเศษนะครับนะสมุดอัญเชิญ แล้วก็กุญแจสีทองนะครับสมุดอัญเชิญเนี่ยจะได้รับวันหนึ่งสูงสุด2ชิ้นนะครับนะโดยเป็นการเล่น1รอบและเล่น5รอบนั่นเองนะครับนะแล้วก็เป็นกุญแจทองเนี่ยจะได้รับเมื่อเรา ชนะนะครับวันหนึ่งสูงสุด2ครั้งนะครับนะ แล้วก็เราสามารถ เอา2อันนี้มารวมกันแบบ fix เพื่อรับเป็นรางวัลพิเศษได้นั่นเองนะครับนะก็น่าจะอยู่ในช่องรวมจี้เครื่องรางนั่นเองเนาะ โอเคครับจี้เครื่องรางใหม่ตุ๊กตากักขังแวมไพร์แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆโจรหุ่นไล่กาไหมเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ จี้เก่าและจี้ใหม่กันดีกว่านะครับนะขอดูก่อนก็จะเป็นตุ๊กตากักขังแวมไพร์โดรนบริการหุ่นหิมะนะครับนะแล้วก็จะมีจี้เก่าอย่าง ปืนกักขังหลุมดำแล้วก็หลุมดำย้าย dimension ปิดท้ายด้วย เล monster หลุมดำนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูความสามารถของจี้ใหม่กันก่อนแล้วกันนะครับนะ โอ้ยกดผิดเว้ย โอ้โหกูจะไปเล่นอะไรตอนป่านนี้แล้วก็นะครับนะสามารถเข้าไปรับ ของรางวัลได้นะครับรู้สึกจะเป็นแพ็กสุ่มจี้เครื่องราง5กล่องคูณ2ก็คือรวมเป็น10กล่องนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ เป็นตัว300เพชรรู้สึกนะถ้าจะไม่ผิดรู้สึกจะได้300เพชรก็เป็นรางวัล login ชดเชยสำหรับคนที่มีปัญหานะครับเขาแจกให้ยกเซิร์ฟนั่นแหละเพราะมันจะมีปัญหาช่วงแรกที่เราไม่สามารถเล่นเกมได้ตามปกตินะครับเขาก็แจกของรางวัลชดเชยให้นั่นเองนะ โอเคนะจี้ตุ๊กตากักขังแวมไพร์นะครับในความสามารถนะมันเขียนว่าใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของเราโอกาส 38% กักขังคุกฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวทั้งหมดแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเมื่อตกพื้นที่ landmark ของเราโอกาส 50% ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลใส่ศัตรูเป็นเวลา1 turn นะครับเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโดรนบอดี้การ์ดตุ๊กตา หิมะนะความสามารถก็จะเป็นเมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 70% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้เป็นตุ๊กตาหิมะนะครับนะหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นไอหุ่นไล่กานั่นเองเนาะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะครับนะ เมื่อเกิดคำเตือน Victory โอกาส 80% การขังคุกฝ่ายตรงข้ามหลังจากนั้นจะติดตั้งหลุมดำเชื่อมไปยังเกาะร้างในพื้นที่ที่มีคำเตือนของ Victory จำกัด1ครั้งนะครับนะ แล้วก็มีอะไรนะปืนฟองหลุมปืนหลุมดำแล้วก็หลุมดำย้าย dimension ใช่ไหมล่ะโอเค เดี๋ยวผมจะ จริงๆแล้วหลุมดำย้าย dimension เนี่ยมันมีเวอร์ชัน dark แล้วนะครับนะเวอร์ชัน dark เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันเป็น85แล้วก็เป็นแบบ เติบโตทีละ5นะครับนะส่วน ย้ายไปยังหัวมุมเนี่ยมันอยู่ที่50 เปอร์เลยนะครับนะผมมองว่าจริงเวอร์ชัน dark ก็น่าจะดีนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของความสามารถหลุมดำย้าย dimension นั่นเองเนาะความสามารถนะครับเมื่อเราก่อสร้างอัปเกรดหรือตก landmark โอกาส 85% ติดตั้งหลุมดำนะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเมื่อเราตก landmark หรือว่าก่อสร้างโอกาส 40ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้หลุมดำมัน 85 นะพูดผิดขออภัยฮะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิด เมื่อเราตก landmark หรือก่อสร้างโอกาส 45% ย้ายทันทีไปที่หัวมุมหรือไปที่พิเศษนั่นเองเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าความแตกต่างของเวอร์ชัน dark กับเวอร์ชันปกติเนี่ยความสามารถมันก็จะ ต่างกันนิดหน่อยตรงที่เวอร์ชัน dark เนี่ยมันจะเติบโตทีละ5นะครับในกรณีที่สร้างหลุมดำเราไม่ติดเนาะแล้วก็ไอ้ตรงที่ warp ไปอย่างหัวมุมก็เพิ่มมาอีก 5% นะอันนี้คือความสามารถของหลุมดำย้าย dimension นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปดีกว่ามันจะมีอะไรนะ monster หลุมดำใช่ไหมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดไปช่วงอ้อนี่ไงไม่ต้องละนี่ตอนแรกนึกว่าต้องตัดนะแต่ว่า เลื่อนมาเจอไวเหมือนกันนะ monster หลุมดำนะความสามารถเริ่ม ขออภัยลิ้นพัน ความสามารถของ monster หลุมดำนะเมื่อเราก่อสร้าง3อาคาร3หลังเนี่ยโอกาส 80% ย้ายไปยังจุดสตาร์ทหลังจากนั้นในตอนนี้เมื่อเราก่อสร้างจะทำการสร้างหลุมดำนะครับนะพูดง่ายๆก็คือ ต้องให้ความสามารถไอวิ่งไปจุดสตาร์ทติดหลังจากนั้นถ้าเราก่อสร้าง landmark เราจะสามารถสร้างหลุมดำได้นั่นเองนะครับนะซึ่ง monster หลุมดำนี้ผมไม่ค่อยแนะนำกับตัวอื่นเท่าไหร่นะมีอยู่ไม่กี่ตัวที่ใช้ได้ก็คือ1เอลโลนี่นะส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดมีเอลโลนี่แล้วเอามอนอยากได้ monster เนี่ยไปวิ่งเล่นนะครับนะผมมองว่า monster หลุมดำเนี่ยน่าจะเหมาะกับเอลโลนี่มากเลยนะครับเพราะว่าเอลโลนี่มันต้องใช้ไปวิ่งจุดสตาร์ทบ่อยๆนะครับนะแล้วก็การที่เอลโลนี่มีหลุมดำเนี่ยอาจจะใช้วางดักศัตรูได้ด้วยนะครับนะผมมองว่า จี้นี้เหมาะกับเอลโลนี่นะครับนะ อาจจะถามว่าจำเป็นต้องมีขนาดนั้นไหมก็ผมมองว่าไม่จำเป็นต้องรีบมีก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้กับได้หลากหลายเท่าไหร่นะ ส่วนตัวเนี่ยจะเน้นก็คือเน้นแบบทำจี้หนึ่งมาแล้วเราสามารถใช้ได้หลากหลายใช้ได้กับตัวละครเยอะๆนะครับนะโอเคอันนั้นจะเป็นอะไรแล้วนะมันชื่อ นี่ไง ปืนกักขังหลุมดำเนาะความสามารถนะครับ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 80% ติดตั้งหลุมดำแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือใน turn ของเราเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับนะ 38% กักขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งแถวนะครับจี้นี้ก็ผมมองว่าก็ดีนะแต่ข้อด้อยของมันคือเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปหน่อยนะผมก็เลยมองว่าส่วนตัวก็คือเฉยๆสำหรับจี้นี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู อะไรบ้างวะจี้นี้เนี่ย ลืมละ ก็ส่วนตัวก็เฉยๆนะที่แนะนำก็จะเป็นทางด้านของหลุมดำย้าย dimension ข้อดีของหลุมดำย้าย dimension คือมันย้ายไปยังหัวมุมได้นะครับนะซึ่งผมมองว่ามันเอาไปใช้ได้กับหลายๆตัวเลยนะมันแทบจะแบบว่าใช้ได้แทบจะทุกตัวเลยแหละนะที่เราต้องการให้ใส่ความสามารถหลุมดำไปนะครับนะไอตัวจี้นี้คือ3 1 1จาก3นะผมแนะนำว่าเป็นหลุมดำย้าย dimension จะดีที่สุดเพราะว่าคือมันใช้ได้หลากหลายมากกว่านั่นเองนะครับนะจี้ ปืนฟองกักขังกับ จี้ monster หลุมดำเนี่ยมันค่อนข้างเฉพาะตัวนะครับผมมองว่าถ้าทำไปแล้วมันจะใช้ได้อยู่ไม่กี่ตัวนะครับอย่าง monster หลุมดำเนี่ยก็เป็นพวกแบบ เอลโลนี่อะไรแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดเราทำหลุมดำย้าย dimension เนี่ยมันใช้ได้กับทุกตัวเลยนะไอ้หลุมดำย้าย dimension เนี่ยใช้กับเอลโลนี่ก็ได้นะจริงๆอ่ะผมมองว่า มันน่าทำมากที่สุดนะทำไปแล้วมันใช้ได้หลายๆตัวนะ คือเราอยากได้ความหลุมคือที่มันดีก็คือมันย้ายไปยังหัวมุมได้เนาะทำให้เราต่อ combo ได้ง่ายขึ้นเนาะเอาตรงๆผมมองว่าหลุมดำย้ายไป dimension เนี่ยน่าเอาสุดนะ ใช้ได้แทบจะทุกตัวเลยแหละนะส่วนจี้ใหม่เนี่ยผมมองว่าเฉยๆนะครับนะมันไม่ได้ดีเลิศอะไรขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่งความสามารถที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นการเพิ่มความสามารถนิดหน่อยที่ไม่ได้น่าสนใจมากนะครับนะประกอบกับว่าเอฟเฟกต์เลือดไหลเดี๋ยวนี้มันก็เปอร์เซ็นต์ยังน้อยอยู่นะให้มาแค่50นะคือจี้มันเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะน้อยหวังผลได้ยากเนาะส่วนไอ้เจ้าตัว บริการตุ๊กตาหิมะเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากอันเก่าเท่าไหร่มันแค่ ติดตั้งหลุมดำแค่นั้นเองเนาะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะ โอเคประมาณนี้นะครับนะก็อีเวนต์นี้ก็โดยรวมนะถ้า ให้เลือกนะครับนะจี้ที่ผมแนะนำมากที่สุดก็จะเป็นทางด้านของหลุมดำย้าย dimension เนาะมันใช้ได้หลากหลายมากกว่านะก็ส่วนตัวก็แนะนำจี้นี้นะครับนะส่วนอื่นๆก็แล้วแต่นะครับนะแล้วก็ วันศุกร์นี้ก็อาจจะมีเป็นคล้ายๆอีเวนต์ของตัวละครประจำเดือนได้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดไม่ได้รีบที่จะเอาจี้หลุมดำนะก็สามารถ ดองเพชรแล้วเก็บไว้ทำเว้นก่อนเว้นต่อไปก็ได้นะครับเผื่ออาจจะมีตัวละครดีๆ ตัวละครประจำเดือนเข้ามานะครับเนาะโอเคนะช่วงนี้ก็สิ้นเดือนแล้วด้วยเนาะ โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณเท่านี้นะครับนะถ้าใครจะส่งเว้นก็ขอให้พรให้โชคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็คิดยังไงกับอีเวนต์นี้พูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับนะสุดท้ายนี้ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับนะแล้วก็ ช่วงนี้ก็น่าจะลงกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วนะ แต่ว่า ลงช้าไปหน่อยนะวันนี้ ดึก5 ทุ่มกว่าแล้วนะเรียกได้ว่า midnight เลยแหละนะโอเคเนาะแล้วก็ มันจะมีโปรโมชั่น flash sale นะครับนะเป็นแสงเกียรติยศนะซึ่งส่วนตัวแล้วไม่แนะนำให้เติมเพราะว่ามันค่อนข้างเกลือนะแล้วก็รอบนี้มันมาในรูปแบบของแพ็ค50 เหมือนเดิมนะครับนะก็เหมือนไอ้รอบที่แล้วที่มันมาแบบแพ็ค200ไอ้ที่เป็นกล่องจี้เครื่องราง200อาจจะแบบเหมือนมาแบบเพื่อทดลองว่าผู้เล่นคิดเห็นยังไงเนาะอะไรแบบนั้นนะ โอเคโดยรวมก็จะประมาณเท่านี้นะสามารถเอาใครอยากได้แสงออฟแห่งแสงสว่างก็เอาเพชรไปซื้อได้นะโอเคประมาณนี้นะครับนะก็ น่าจะหมดแล้วแหละไหมโอเคนะครับนะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายราตรีสวัสดีเด้อ